วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง มอบหมายให้ นายนุกูลชูนุ้ย รองผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง เป็นประธานเปิดโครงการประเมินความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ของครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ โดยชุดข้อสอบ Cambridge English Placement Metrical ซึ่งกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล โดยนางฮัสนะบินมะอุง ศึกษานิเทศจัดขึ้น ทั้งนี้การประเมินดังกล่าว เป็นไปตามนโยบายการปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสร้างเสริมสมรรถนะทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษ ให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาตนเอง อันจะนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับประเทศ เตรียมพร้อมรองรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนภายในปีนี้ โดยนโยบายการปฏิรูปการเรียนการสอนดังกล่าว เน้นการใช้กรอบมาตรฐาน ความสามารถทางภาษาอังกฤษที่เป็นสากล คือ The Common European Framework of Reference for Language หรือ ซี อี เอฟ อาร์ เป็นกรอบความคิดหลักในการคิดการเรียนการสอน รวมถึงเน้นย้ำการยกระดับ ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนของครู ให้มีความรู้ภาษาอังกฤษแบบสื่อสาร หรือ Communicative Language Teaching ตามกรอบแนวคิดหลัก ซี อี เอฟ อาร์ สำหรับวัตถุประสงค์ของการประเมิน ก็เพื่อวัดระดับความรู้ด้านภาษาอังกฤษของครูผู้สอน ทั้งระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ในสังกัดสพฐ โดยจำแนกจัดกลุ่มครูผู้สอนตามระดับความสามารถด้านภาษาอังกฤษ การทดสอบครั้งนี้ มีครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษของโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน โดยใช้การประเมินระบบเครือข่าย Online Teaching ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนบ้านสุไหงโกลก เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส